สวัสดีครับผม พบกับชาวสวนมือใหม่ครับผมวันนี้ครับผมพามาทุ่งนาครับผมวันนี้ สิพามาขยาย ไอ้อัญชันครับผม นี่ครับ นี่คือตัดหญ้าครับตัดหญ้าสิปลูกโซนนี้ครับผม ข้างกำแพงนี่แหละครับผม เพราะพื้นที่ก็ใหญ่อยู่ครับ รถแล่นได้ก็เลยสิปลูกอัญชันครับผม ข้างหลังก็กำลังขุดหลุมมาครับผม มาทางครอบครัวครับมานี่ ครับ ขยายครับผมขยายครับผม ช่วงนี้ บ่มีหยัง บ่ได้ขายของก็ขยายไปครับขยายปลูกไปครับ ได้ขายได้หยังไปครับ นี่เขาป้า โอเคครับผมจากน้อยนึงครับผม เดี๋ยวตัดหญ้าต่อครับผม ครับตอนนี้ก็ตัดหญ้าแล้วแล้วครับผม โอ้ยแดดคักเลยครับนี่ เอาเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกแล้วครับ นี่ขุดหลุม นี่ครับขุดหลุมเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แล้วครับนี่เริ่มขุดหลุมขุดหยังมาแล้วครับ ปลูกฮอดพุ่นแล้วครับ ปลูกไว้เลยครับ ครับมาเบิ่งครับว่าเพิ่นปลูกจังไดครับ เดี๋ยวจะว่ามาถ่ายแต่ต้นไม้แล้วบ่ ถ่ายให้เบิ่งเลยว่าปลูกเวลาปลูกปลูกจังได นี่ครับ นี่ครับ ปลูกต้นคูเด้อครับเด้อนี่ เป็นหยังจะปลูกต้นคูเพื่อที่ว่าถ้าเฮาสิได้ ไอใส่ตะข่ายครับผมระหว่างต้นพอดีเลยครับผม ระยะห่างนี่ก็ประมาณ30 เซนครับ
ที่พื้นที่น้อยอีกละ
พื้นที่มันหน่อยครับเลยปลูกที่น้อยนึงครับนี่มึง ต้นกาก็งามๆครับมึง
ต่อยอดด้วย
ต่อเหงายาวๆเลย นี่ครับนี่การออกจากถุงครับนี่ เราต้องหดน้ำก่อนนะครับเด้อก่อนเอามาเอาออกจากถุงเพื่อที่ว่า ต้นกาจะออกจากถุงง่ายครับ อีกอย่างเท่ากับบ่เสียถุง เอาออกจังซี่ครับ ถุงเท่ากับไปใส่งานได้อีก เพราะว่าคันเท่าบ่หดน้ำมานี่ถุงเท่าเนี่ยต้องฉีกออกครับฉีกทิ้งอีก เสียของครับผม นี่เท่าก็เก็บถุงไว้ไป กาดมาอีกครับ ไปกาหยังก็ได้ครับถ้า ใส่ให้มันมีประโยชน์ที่สุดเลยครับ นี่ครับ ปลูกแล้วเท่ากับกดดินให้แน่นๆหน่อยนึงครับผม โอเคครับผม ครับก็ขุดหลุมรอเลยครับ คนขุดก็ขุดเลยครับ ก็ไล่ๆกันไปเลยครับ โอเคครับผม มื้อนี้แค่นี้แหละครับ พามาแค่นี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ